บัญชีเซนกับบัญชีไมโครแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมาพูดให้ฟังเนาะผมยอมรับเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใครหลายคนก็งงนะ เพราะว่ามันเป็นบัญชีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าเล็กเนี่ยเหมือนจะดูเล็ก แต่ว่าความสามารถของบัญชีเซนกับบัญชีไมโครนี้ถือว่าไม่ธรรมดามากเลยนะครับ มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมาก มันเป็นคนที่มีเงินน้อยๆเนี่ยสามารถใช้ในการลงทุนตัวเนี้ยได้เลยนะ มีตังค์ไม่ค่อยเยอะนะครับ มีตังค์น้อยเนี่ยกระจายพอร์ตเทรดโดยการใช้แบบระบบเล็กๆนะครับ เป็นการวาง grid เป็นการวางโซนวางอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆระบบเนี่ยมันจะตอบสนองกับบัญชีขนาดเล็กนี่ซึ่งดีมากนะครับ เหมือนจะเล็กแต่ว่าไม่เล็กนะ ดูใหญ่อะนะครับมาดูยิ่งใหญ่นะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ แต่คราวนี้ปัญหาของเพื่อนๆหลายๆคนก็จะงงว่าแล้วไอ้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ควรใช้อันไหนดี บัญชีอ่ะบางคนเคยเทรดกับ XM Micro ไปเทรดกับ XM ก็ให้ผลแบบหนึ่งนะครับ พอไปเจอ exness อ้าว ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้วางหลอดไม่ถูกวางหลอดเพี้ยนบ้างนะครับ ปิดกำไรขาดทุนเพี้ยนบ้างนะครับ เพราะว่าเราอะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วตัวระบบของประเภทบัญชีเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมจะเล่าไปแบบว่าแก้ไปทีละปัญหาทีละจุดเลยนะครับอย่างแรกเลยความเข้าใจตั้งแต่ชื่อก่อนเลยนะ แค่ชื่อเนี่ยเรียกผิดเรียกถูกนี่ก็จะมีปัญหาแล้วนะครับผมลองไปดูนะครับ เรียกชื่อแฟนผิดนี้รับรองได้เลยครับถึงความแบบว่ามรณภาพเลยนะครับผมโอเค อย่างแรกเลย XM เนี่ยเขาจะใช้บัญชีขนาดเล็กเนี่ยใช้คำว่าไมโครนะครับ ส่วน exness เนี่ยบัญชีขนาดเล็กเนี่ยเขาจะใช้คำว่าบัญชีเซน นะครับ ทีนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าเซนเนี่ยมันก็เป็นหน่วยเล็กๆเนาะหน่วยเล็กๆของ USD นะครับ ประมาณ 100 เซนก็จะเท่ากับ 1 ดอลลาร์ นะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่ง ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะในส่วนของการคำพูดคำจาเนาะแต่ว่าไมโครเนี่ยผมว่าเขาใช้คำว่าไมโครก็เพราะว่ามีขนาดเล็กกว่าเป็น100เท่านะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า จากปกติเนี่ยอันนี้ 100,000 เนาะแล้วก็อันนี้ 100ผมวงให้ดูเลย อันนี้ 1,000 อันนี้ 100,000 ก็ มันต้องคูณเข้าไป 0 2 ตัวเนาะก็คือ100เท่า น้อยกว่าระบบ standard เนี่ย100เท่า เราก็เลยเรียกว่าไมโครนะครับล็อตเริ่มต้นของ XM นะครับใช้ที่ 0.1 ล็อตแต่ว่า exness เนี่ยล็อตเริ่มต้นที่ 0.01 ก็ถือว่าน้อยลงกว่ากัน ปริมาณเปิดสูงสุดไม่จำกัดไม้นะครับไม่จำกัดออเดอร์ แต่ว่าของ XM เนี่ยจะรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามี 1 บัญชีเนี่ยเปิดได้ 300 position นะครับ300 ออเดอร์ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี 10 บัญชีเนี่ยมันจะตกแค่ประมาณ 30 position เท่านั้นนะครับ swap ก็ของ XM มีนะครับ ของ exness มีไหมของ exness มี swap นะครับ มี swap ฟรีเหมือนกันนะครับ พอๆกันไม่ค่อยต่างกันมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาจำลองสถานการณ์เทรดกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเราใช้บัญชี Xm Micro นะครับกับบัญชี exness เนี่ยความแตกต่างกันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นก่อนเนาะ XM นะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นบัญชี Micro แล้วก็ exness จะเป็นเส้น ก็อ่ะเริ่มต้นที่หลอดเริ่มต้นก่อนละกัน อันนี้หลอดเริ่มต้นที่ 0.1 นะครับเพื่อนๆ ส่วน exness นี้จะใช้หลอดที่ 0.01 เริ่มต้นได้ ถ้าตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือว่า exness เนี่ยใช้หลอดได้ที่น้อยกว่า ต่างกันนี้เป็น 10 เท่าเลยนะ สมมติว่าเรามีทุนจาก 0.01 เนี่ย ถ้าเกิดจะอัพให้เป็นหลอดไมโครเนี่ยก็คือต้องใช้ทุนที่มากกว่านิดหนึ่งนะ สมมุติว่าบางทีเราอาจจะเทรดที่ 1 ดอลที่ exness ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปที่ XM เนี่ยจะใช้ 1 ดอลไม่ได้แล้วแต่ว่าต้องเป็น 10 ดอลอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ คิดว่าต้องใช้ประมาณ 10 ดอลทุนก็ประมาณ 10 แล้วกัน ทุนเริ่มต้นที่เทรดได้น่าจะประมาณ 1 ดอลต่อมาถ้าสมมุติว่าเราลองปรับหลอดเท่ากันดูนะปรับหลอดเท่ากันเลย 0.1 แล้วก็ exness ก็จะเป็น 0.1 เหมือนกันนะครับหลอดเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดเทรดไปทั้งหมด 1,000 จุดนะครับ เทรดไป1,000จุดนะ ได้กำไรด้วย เทรดไป1,000จุดXM เนี่ยเป็นบัญชีไมโครจะได้กำไรอยู่ 1 ดอล1 USD เทรดไป1,000จุดนะ แล้ว exness ล่ะ ถ้าเทรดไป1,000จุดจะได้กำไรเท่าไหร่ ก็จะได้ 100 เซน ถามว่าเท่ากันไหม เท่ากันนะ 1 USD เท่ากับเซน เท่ากันเลย แต่ว่าเวลาที่เราใช้ EA มันจะไม่สามารถที่จะได้เหมือนกันนะ บางทีเราตัดกำไรใช่ไหม เราบอกว่าเราตัดกำไรตัวเลขเป็น 100 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ถ้าไปรันของ XM มันก็ต้องค่าอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าตัวกำไรเนี่ยมันแสดงหน่วยเป็น USD ดอลลาร์ ส่วนของ exness เนี่ยบัญชีเซนแสดงทุกอย่างเป็นเซนหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเป็นแบบเซนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะอยากรู้ว่า แล้วเราควรจะใช้บัญชีของที่ไหนดี อันนี้ผมให้ทางเลือกเพื่อนๆไว้แล้วกันนะ เปรียบเทียบให้ดูเลยง่ายๆสมมุติว่าอันนี้ XM นะ ก็เริ่มต้นที่อันนี้ที่ 0.1 ส่วน exness เริ่มที่ 0.01 อันนี้มีผลเรื่องทุนแล้ว ต่อไป Max Lot ของ XM ได้ที่ 300 ต่อคน exness Unlimit เลยครับ Infinity แล้วก็ Leverage ที่ XM ได้ 888 exness ก็ Unlimit เหมือนกัน แต่ XM โบนัสอันนี้มีให้นะ อันนี้มีให้เยอะเลย มีโบนัส ส่วน exness ไม่มี แล้วก็ส่วนเรื่องเซิร์ฟเวอร์จากที่ลองมาทุกวันนี้มันก็เร็วหมดแล้วนะ แต่ว่าส่วนตัวว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะระหว่างบัญชีเซนนะครับกับบัญชีไมโคร ซึ่งถ้าเกิดคนไม่รู้ใหม่ๆก็คงจะยากแหละนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ใครมีปัญหาอะไรนะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องไหนอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ